ไอ้เลียหูเลย
เรียก headlock มันชอบ headlock หมาอย่างเงี้ย
เออเล่นกับขามไปเถอะมะขามมันตัวใหญ่หน่อย
อมซอส
ไอ้แก
กะทิ ไอ้ไอ้มะขาม
มะขามมันนั่งเฉยดีนะ อีกแล้วเวรกรรมของกะทิ กรรมของกะทิหนัง ความสุขของกะทิหายไปแล้ว ดีจ้ะ
มะขามก็เรียบร้อยไปนั่งกับเล่นมะขามเลยลงไป เล่นมะขามหน่อยนะโยน เออ
จับมะขามไอ้กับกะทิไปเด้ หาเจ้าของให้ใหม่ให้กะทิใหม่ หาเจ้าของให้กะทิใหม่เด้
โอ้ยกะทิกัดแขน
ครับ
เรียกไป
แต่มันหาม
แหมจะถ่ายรูปมาสิ อ่ะถ่ายให้หมดเลย
ถ่าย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 
ขอถ่ายหน่อย
เอ้า